เอาละครับ เดี๋ยววันนี้เรา ลองเดิน ลองเดินเล่น ตลาด หน้าบิ๊กซีคลองสี่เออ ตลาดนัดหน้าบิ๊กซีเขาจะมีตอนเย็นนะตลาดนัดหน้าบิ๊กซีคลองสี่เนี่ยอืมอ่ะโอเคตลาดเล็กๆเดี๋ยวเราลองดูกัน ว่ามีของกินอะไรบ้าง เออหอยแมงภู่ ยำแหนมว่ะ แล้วก็เหมือนเดิม กุ้ยช่ายทอด เอ๊ ไม่เอาไม่เอา ข้าวแกง ขนมมัน เอ๊ ไส้กรอกไม้เท่าไหร่เนาะ ทาโกยากิสี่ลูกยี่สิบ หกลูกสามสิบ สิบลูกห้าสิบ ฟรีหนึ่ง และนี่มีขนมหวานด้วย ไข่หงส์ ข้าวเหนียวหมู นี่ด้วยแหนมปลาทอด อยากโดนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไก่ทอดเกาสะเทือน เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ แอบแรงอยู่ อันนี้น่าสนใจอยู่นะ ขนมจีบ ขนมจีบ กุ้ยช่ายอีกแล้ว โอ้ย เท้ากูก็เพิ่งไปผ่าตาปลามา <laughs> มนุษย์คอนเทนต์ต้องทำให้ได้ ทำไปเรื่อยๆมาเดี๋ยวเราเข้าซอยนี้กันละ ซอยนี้มีรูปปลาทอด น่ากินอยู่นะปลาทอดเนี่ย ปลาทอดราดสมุนไพร ฝั่งนี้มีผลไม้ เฮ้ยฝั่งนี้มี ไม้ละห้าบาท ไม้ละห้าบาท น่าสนใจอยู่ แล้วก็มีขาหมู มีทุเรียน ทุเรียนด้วย ทุเรียน เอ๊ มีแมลง ยากิโซบะ โอ้ มีไก่แซบด้วยนะ มียำไก่แซบด้วย นี่ถั่ว อันนี้ก็ข้าวแกงข้าวแกงคล้ายๆกับร้านนู้นเลย เออ มีรังผึ้ง รังผึ้ง ขนมหวานน่าสนใจนะเนี่ย ข้าวเหนียวทุเรียนด้วย อันนี้ ต้มเห็ดอะไรสักอย่าง เอออันนี้ไก่โทริยากิ แล้วก็มี ซูชิคำละห้าบาทสิบบาท ถั่วแปบขนมหวาน
ไปดีจ้า
เออ ในร้านนี้ร้านนี้เขาเน้นยำเห็ดว่ะ แล้วมีข้าวเปล่า ข้าวเปล่าด้วย นี่น่าจะเป็นยำยำลูกชิ้นไม้ละสิบบาทยำฟรีไม้ละสิบ โอ้เห็นอันนี้แล้ว เห็นนี้แล้วน่าจะเกาขึ้น เออ อันนี้ปลาเค็มปลาทู ปลาทูแท้แม่กอง มีน้ำพริก ข้าวแกงมียำปลาดุกฟูด้วย แคบหมู ข้าวแกงไข่ดาว แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเขย่าเขย่า เขย่าอ่ะเออ นี่เป็นของสดละ อันนี้ขนมตาลกล่องละสามสิบ โอ้ยชีวิต เดินไปก็เจ็บตีนไป เพิ่งจะผ่าตาปลามา แต่ชีวิตเราคือคอนเทนต์ เราต้องผ่านไปให้ได้ แล้วเราจะกินอะไรกันดีล่ะ เนี่ย ที่เดินผ่านมาก็คือ ทั้งหมดแล้วนะเออ ประมาณนี้ก็จะประมาณนี้ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราหาอะไรกินกันดีกว่า เราขนมหวานละหนึ่งอ่ะ ต้องมีแน่ๆ ขนมหวานนะมีแน่ๆละหนึ่ง แต่จะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนหรือยังไงไม่ไม่ทราบได้ เออ ไอ้ร่องนู้นน่ะน่ากิน เดี๋ยวเราไปร่องนู้นก่อน ดีกว่าเราลองนี่ดีกว่าหมูกระเทียม หมูทอดกระเทียมเวียงพระลอ
อะไรครับพี่กระดูกหมูล้วนสามชั้น
อ่า มันมันมีใส่ห่อไหมอ่ะ
อันนี้เป็นขีดครับขีดละสี่สิบบาทข้าวเหนียวห่อละห้าบาท
อ๋อ โอเคงั้นเอาผสมกันได้ปะ
ได้ครับ
เอาหมูล้วนกับกระดูกเนี่ยขีดหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับ
ค่ะ
เอ่อผมเอา เอาไม้เดียวได้ไหมครับ เอา ขนมจีบกุ้ง ไม้หนึ่ง ตอนนี้ได้สองอย่างแล้ว ข้าวเหนียวหมูกับขนมจีบ คนละสปีชีส์กันเลย เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเราซื้อขนมหวานและลูกชิ้นไม้ละห้าบาทไป นี่ลูกชิ้นไม้ละห้าบาท ไม้ละห้าไม้ละห้า อ่ายี่ห้าหกสามสิบ กินสักหกไม้แล้วกัน อืม เดี๋ยวเรากินขนมหวานกันต่อ กิน มัน มันมีอะไรมั่งวะ เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนนะ เออข้าวเหนียว ข้าวเหนียว คือเมื่อกี้ร้านขายขนมหวาน ผมว่าผมจะกินข้าวเหนียวทุเรียน มันชุดละสามสิบเองอ่ะข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะเออ แต่ว่า ผมก็กลัว กลัวน้ำตาลขึ้น <laughs> ผมเลยเอาข้าวเหนียวสังขยากับข้าวเหนียวหน้าอะไรมาสักอย่างอ่ะเขาขายอันละสิบบาทเองนะ เออกล่องละยี่สิบ หน้ากุ้งหรือหน้าปลาเนี่ยจำไม่ได้เออ เดี๋ยวเราลองชิมกันดูแล้วกันว่าจะอร่อยไหมอันละสิบบาท สองอันยี่สิบ เออ ตอนแรกผมก็นึกว่าสักสามสิบบาทแต่ยี่สิบบาทเองร้านขายขนมหวานร้านนี้ถูกมากนะ ข้าวเหนียวทุเรียนชุดละสามสิบเอง แล้วเราก็ต้องเดินเข้ามาหาแล้ว ที่นั่งกินที่บิ๊กซีดีกว่าเย็นๆ เอาแบบเย็นๆ หาที่นั่งกินแบบเย็นๆเออ พิ้วๆไป ดีนะที่ผ่าตาปลามาแม่ง ที่ผ่าตาปลามาเดินเยอะเมื่อกี้เลือดไม่ซึมเอออ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองชิมกันเลยเริ่มจากข้าวเหนียวหมูทอดก่อนแล้วกัน ข้าวเหนียวหมูทอดก่อน มาเดี๋ยวเราลองชิมกันข้าวเหนียวหมูทอด หน้าบิ๊กซีคลองสี่เนี่ยเออ ก็สี่สิบบาทก็ถือว่าเยอะนะ ขีดละสี่สิบแล้วก็ข้าวเหนียวห้าบาทมาลองชิมกันเลย อืม ข้าวเหนียวห้าบาทก็สมราคานะห่อหนึ่งเนี่ย ห้าบาทสมราคา เออ เดี๋ยวลองชิมนี่ก่อน กระดูกอ่อน ชนิดกระดูกอ่อน อืมกระดูกอ่อนก็ดีนะอร่อย รสชาติก็มาตรฐาน มาตรฐานหมูทอดหมูทอดโลกอืม แต่ว่าถ้าใครจะเคี้ยวกระดูกอ่อนให้หมดนะ ต้องใช้พละกำลังนิดนึง อืม อร่อยรสชาติ รสชาติไม่จัดมากไม่เค็มมากอร่อยเลยอืม นี่เราลองดูชนิดเนื้อเนื้อล้วน อันนี้เนื้อล้วน อืม เนื้อล้วนอร่อย ไม่ต้องไปเกรงกับกับกระดูกอ่อน เนื้อล้วนอร่อยเลยแนะนำแนะนำเนื้อล้วน แต่กระดูกอ่อนก็อร่อยผมชอบอ่ะผมชอบกระดูกอ่อนด้วย ก็เลยสั่งมาทั้งคู่ มาเดี๋ยวเรารีบทำลายกันให้หมดดีกว่า กระดูกอ่อน ข้าวเหนียว เข้าใจแล้ว สิ่งหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของร้านนี้คือ กระเทียม กระเทียมว่าทอดได้ดีมากเลยนะกระเทียมอ่ะเออ กระเทียมอ่ะ ใช่กระเทียมอร่อยมาก นี่ และที่สำคัญนะ ขีดหนึ่งไม่ได้น้อยนะเนี่ย ผมว่าขีดหนึ่งไม่น้อยเลยนะอืม ข้าวเหนียวสองห่อนี่อยู่อ่ะห้าสิบบาทอ่ะอิ่มอ่ะ เอาข้าวเหนียว ไปจุ่มกับ กระเทียม อร่อยอ่ะกระเทียมอร่อย เอาไปจุ่มกับกระเทียม เสียดายนะไม่มีน้ำจิ้มแจ่ว หรือว่าเขามีวะแล้วเราไม่ได้ขอ เออ มาเดี๋ยวทำทำลายนี้ให้หมดก่อน แล้วกินขนมจีบต่อ เดี๋ยวเราลองดูขนมจีบกันไม้ละยี่สิบบาทขนมจีบกุ้ง ขนมจีบกุ้งไม้ละยี่สิบบาท ลองดูกันว่ารสชาติจะโอเคไหม เดี๋ยวก่อนนะ หน้าตา ซอสมันเหมือนกับไม่ใช่จิ๊กโฉ่เลยมันเหมือนกับซอสหวานๆอ่ะอืม เดี๋ยวเราลองดูกัน อืม มันไม่เปรี้ยวมันไม่ใช่จิ๊กโฉ่อ่ะ แต่ว่าขนมจีบก็โอเคนะ ในราคาไม้ละยี่สิบบาท มันถือว่าโอเคไม้ยี่สิบบาท กระเทียมก็อร่อย อืม หมดแล้ว ต่อไปเราเช็คลูกชิ้นไม้ละห้าบาท ว่าน้ำจิ้มเขาจะทีเด็ดขนาดไหน ไอ้ลูกชิ้นอ่ะมันคงจะธรรมดาแหละ เออแต่ว่า น้ำจิ้มน่าจะอร่อยมั้งเห็นคนเขาซื้อเป็นร้อยๆเลยนะ ไม่ใช่ร้อยไม้นะร้อยบาท เอาละเดี๋ยวเราลองชิมกันดู ผมว่าที่เด็ดมันมันคงเป็นน้ำจิ้มอ่ะเพราะว่าลูกชิ้นน่าจะธรรมดาเพราะว่ามันไม้ละห้าบาทเอง อืม ทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มจริงๆด้วย น้ำจิ้มเขา หวานหวานเผ็ดๆไม่ค่อยเปรี้ยวมาก อืมทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้ม ลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้นปกติธรรมดาทั่วไป อืม ลูกชิ้นปลาอร่อยนะอืม เดี๋ยวเราลองชิมปลาเส้นกันบ้าง ปลาเส้นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ มันเป็นเส้นๆน่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยอืม อืม อืม ปลานี่โอเค เข้ากับน้ำจิ้ม ส่วนอันนี้ไม่รู้อะไรคล้ายมันคล้ายๆเต้าหู้ปลาเลยนะแต่มันเป็นแผ่นๆอ่ะ อืม เป็นแผ่นอย่างเงี้ย อืม บวกกับน้ำจิ้มแล้วอร่อย น้ำจิ้มร้านเขาจะออกหวานๆเผ็ดๆนะไม่เปรี้ยว ดีเลยโอเค ในราคาใน ในราคาห้าบาท ถือว่า ถือว่าโอเค มาละห้าบาท เดี๋ยวเรามาลองปูอัดดีกว่า ปูอัดอันนี้ไม้ละสิบบาทนะ ปูอัดอันนี้ไม้ละสิบบาท ปูอัดยาวไม้ละสิบบาท อืม ปูอัดมาตรฐานเลย ปูอัดธรรมดาเลยมาตรฐานแต่อร่อย พอบวกกับน้ำจิ้มหวานๆเผ็ดๆอร่อยเลย เยี่ยมคุ้มค่าคุ้มราคานะ เอาละต่อไปเราลองข้าวเหนียวสังขยา กับข้าวเหนียวหน้า น่าจะหน้าปลานะมันมีน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยหน้าปลาเออหน้ากุ้งมันเป็นสีแดงๆใช่ไหม อืม ผมหยิบมาไม่รู้มั่วๆซั่วๆไป อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองกินกันว่าอร่อยไหม ลำบากลำบนนิดหน่อยไม่ได้เอาช้อนมา นี่คือเอออย่าล่วง ข้าวเหนียวสังขยา อืม มือ ข้าวเหนียวเขาไม่หวานมากนะ ไม่หวานมากอืม สังขยาก็ไม่หวานมาก ก็ถ้าใครไม่ชอบ ไม่ชอบขนมแบบกินแล้วหวานๆนะ อันเนี้ยใช่เลย แต่อร่อยอร่อยด้วย ไม่หวานด้วย มันละมุนละมุนอ่ะอืม มาเดี๋ยวเราลองหน้าปลากัน ลองหน้าปลากัน นี่หน้าปลา หน้าปลาเนาะมือเลย มือเลยไม่ต้องคิดเยอะ ยังไม่รู้รส ก็ยังไม่รู้รส งั้นเอางี้ อันนี้รู้รสแน่ เน้นๆเลย หน้าเน้นๆเลย อืม อืม หน้าปลาของเขาอร่อยนะ เพราะว่า ข้าวเหนียวเขาไม่หวานมากใช่ไหม เพราะข้าวเหนียวเขาไม่หวานมากอ่ะ พอกินกับหน้าปลา หน้าปลาซึ่งมีน้ำตาลอ่ะมีน้ำตาลใช่ไหมเออพอมีน้ำตาลอ่ะ พอดีเลยอร่อย หน้าปลาอร่อยอืม ข้าวเหนียวหน้าปลาอร่อย ร้านนี้ โอเค หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างโอเคนะแค่นี้แหละ เอาละทริปนี้ทริปทริปตลาดหน้าบิ๊กซีก็จะประมาณนี้ของกินก็จะประมาณนี้แหละอืมถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe ด้วย โอเคนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วย อย่าลืมนะ กดกันด้วยกดไลค์กันด้วย โอเค เจอกันตลาดหน้าไปละบาย